แล้วเราจะมากินข้าวเราจะมาเปิดหูเปิดตาหาอะไรทานอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปหา Wi-Fi นั่งไลฟ์กัน สดาตอนนี้เราอยู่ที่ ไอรอนไอรอน
ไอออนมอลล์
ไอรอน AEON Mall แถว Bogor แถวโรงแรมที่เราพักเลยนะเราจะมากินข้าวเราจะมาเปิดหูเปิดตาหาอะไรทานอร่อยๆแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปหา Wi-Fi นั่งไลฟ์กันอันดับแรกหิวมากบึ่งไปหาของกินก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนไปเที่ยวกันเนาะ
ใช่ไปเปิดหูเปิดตาที่อินโดนีเซีย
วันนี้วันหยุด
อุ้ยโทษทุกคนนะต้องเป็นมันแมนของกูโดนหินป่าเธอตกปุ๊บออกสาวไปนะคะ
<laughs> สรุปไม่ได้กลับบ้านค่ะ
ถูกต้องค่ะดิมซงดิมซำก็มีเกาหลี
เออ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 
ดิมซำโคเรียนราเมงรส มีทุกอย่างเหมือนเมืองไทยเลยเพียงแต่ว่าภาษาไม่เหมือนกันเราอยากกินอะไรได้กินหมดเลยซูชิอาหารญี่ปุ่นอาหารเอเชียอาหารเกาหลีครบถือว่าถือว่าจะดูสูงขึ้นไหม
สูงขึ้นเมื่อคืนฉันตกใจอ่ะเธอใส่นี้มาปุ๊บไปดูรอบชุดประจำชาติอ้าวทำไมคนนี้สูง
ฉันสูงกว่าเธอนะไม่น่าเชื่อนะเห็นไหมโอ้งงมากอยู่ก็แบบว่า
สูง
stand out ขึ้นมาแบบสวยมากเลย
มันสูงก็ปกติกี่นิ้ววะเจ๊อันเนี้ย
อะไรรองเท้าปกติบ้าเหรอรองเท้าปกติอย่ามา
แพลตฟอร์มสูงมากทุกคนดูไม่ต่ำกว่าสองนิ้วค่ะ
น่ากลัว
<laughs>
ซื้อที่เอ่อช็อป eBay มันจะมีให้ขายฉันก็สั่ง maximum สุดเลยค่ะ
อ่ะ
สามนิ้วค่ะแต่มันบอกว่าสามนิ้วหมดอ๋อสองนิ้วครึ่งก็ได้วะ
เออ
ก็ต้องแบบว่าเข้าใจไหมเราต้องแบบว่าทดแทนสิ่งที่ขาดหายไปไทยจริงๆนะเหมือนข้าวราดแกงเลยมีกับมีข้าวมีปลาเต็มไปหมดเลยเหมือนเหมือนเนาะ
เหมือนมาก
เหมือนมากฉันนึกฉันนึกว่าอยู่เทสโก้โลตัส
เออ
นะซุปนี่อร่อยจริงนะดิว
เออเออ
คล้ายๆแบบว่าต้มแซ่บต้มเล้งอ่ะต้มเล้งคล้ายๆกันมีซี่โครงหมูเนื้อมีพวกเนี้ยอันนี้อร่อยกินแล้ว
ต้มเล้งใช่ไหม
จะได้อะไรเป็นช็อต รู้สึกตื่นเมืองมากก็หญิงคนชอบมากอาหารอาหารอาหาร อุ้ยตื่นเมืองมากก๋วยเตี๋ยว แต่ ไม่อยากรู้ว่าเขาไม่มีหมูใช่ไหม
ที่นี่เขาน่าจะไม่มีหมูนะ
ไม่มีหมูเมื่อวานฉันไปตลาดนัดจะเห็นเนื้อปิ้งฉันนึกว่าหมูย่างเออฉันพูดผิดอ่ะเราก็ต้องแลกตังค์ก่อนนะเราไม่รู้ว่าราคาอาหารเท่าไหร่นะเธอคิดว่าสามแสนพอไหมมึงโอ้โหสามแสนกินอาหารเลยสามแสนก่อนไม่สามแสนบาทค่ะสามแสนรูปี
เออ เออ <laughs> รูเปียรูเปีย
รูปีอะรู้ว่ารูปี อ่าสามสามแสนค่ะ ใครมาปล้นฉันนี่ถือว่าแบบว่ารวยเลยนะ
Expire uh, one day.
One day expire one day
One day.
อ๋อหมดอายุหนึ่งวันเขาต้องรีบกินให้หมดเลยเนี่ยใช้ได้เลยไม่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 เยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเคยไปดูที่ห้างแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลมอลล์อ่ะเขาบอกว่าบุฟเฟ่ก็ประมาณ
อ่าฮะอ่าฮะ แสนกว่าฮะเออเออ
ห้าหมื่นแล้วนะ บุฟเฟ่คนละห้าหมื่นแล้วนะอ่ะไปเดี๋ยวไปลองดูกันว่าราคาอาหาร
ป่ะ
food court เท่าไหร่ไปครับ ฉันชอบไปรู้ไหม ทั้งห้างของฉันคนเดียวค่ะ
เออ
อ่ะเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดีครับเริ่มอะไรก่อนดี สมมติจะเป็นแบบว่าแนวซี่โครงเยอะอร่อยชอบถูกใจ ซี่โครงเนื้ออร่อยดิ่มซำ
เดี๋ยวตี้สั่งเพิ่มนะครับเป็นอันนี้เป็นไก่ แล้วก็ แล้วก็เป็นตีนไก่ของโปรดนางอีกหนึ่งอัน สามแสนเป็นไงเจ๊ใกล้หมดแล้วนะคะ
ตอนนี้เหลืออยู่หกหมื่นค่ะงงมาก
เออ
ไปไปเร็วเหมือนกันนะสามแสนมันก็เหลืออยู่หกหมื่นอะไรเงี้ย
ถูก
ไม่ธรรมดา
ได้อาหารเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวพี่อาร์ตี้กำลังจะไปเอาอ่าติ่มซำเพิ่มอีกนะครับผมเดี๋ยวดิวจะให้ดูก่อนนะว่าอาหารที่เราได้มามีอะไรบ้างนะสั่งมาประมาณแบบสองสามอย่างไม่ได้เยอะนะครับนี่นาซิโกเลงนะเจเนาะ
นาซิโกเลง
นาซิโกเลงอันนี้คืออะไรอ่ะเหมือนแบบ feel ราดหน้าเนาะ
ราดหน้า ราดหน้าลุยค่ะ ราดหน้าลุยค่ะ
อ่ะชิม
ราดหน้านาซิโกเลงนะฮะเดี๋ยวแรกก็ตัก
ราดหน้า
ตักเลยดีกว่าเนาะอืม
นาซิโกเลง อ่ะให้เธอเปิดก่อนรู้เรื่องเอาเลย
ขอชิมราดหน้าเลยนะราดหน้าก่อนเลยเพราะว่า นี่นั่งเครื่องบินมาไกลมากนะมาชิมราดหน้าถูกแป้งเหนียวมากแป้งแป้งคือให้รู้เลยว่านี่ฉันใส่แป้ง
ปกติเขาทำอาหารช้าแต่ที่ food court ทำไวเนาะ
จริงใช่อินโดนีเซียทำอาหารช้าจริงๆเนาะจะรู้สึกว่าแบบว่าเขาพิถีพิถันนะแต่
ไม่เหมือนบ้านเราเออ
food court ทำไมอันนี้ราดหน้านะครับมา
เอาเลย
อืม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 
อร่อยไหม
นุ่มมากเดียวกันเลย
เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม
อืม เหมือนมากเหมือนมากเหมือนเลยอ่ะ
จะชิมนาซิโกเลงด้วย อันนี้เธอชอบ
อืม
ได้ไหม
หมดเลยค่ะ สบายแล้วอยู่รอดแล้ว
โอเค
สบาย
มีไก่มาเพิ่มแล้วเจเนาะแล้วก็มี
ตีนไก่
ตีนไก่อ่ะ
อันนี้คือเหมือนแบบว่ารสไก่ตุ๋นน่ะแล้วก็น้ำซอสซีอิ๊วขาว
อือฮึ
อร่อยอร่อยโทอร่อยมากแล้วมีน้ำซุปมาให้ด้วยสะพรึงเวอร์เออตัวตัวนี้ราดหน้าคือชิดซ้ายแล้วค่ะเพราะว่าแป้งเยอะมากที่ผัดก็จะหมดฉันว่าต้องสั่งเพิ่มฉันไม่ฉัน
ไม่อิ่มใช่ไหมไม่อิ่มสั่งเพิ่ม
ฉันเชื่อว่าแบบว่า
สั่งเพิ่มได้เลย
เดี๋ยวเราไปกินต้มต้มแซ่บซี่โครงเออซี่โครงเนื้อดีกว่าอร่อยมาก
ได้ได้ เธอชิมอีอีไก่ไอ้นี่ให้หน่อยสิ
อืม ข้าวมีแตงกวาด้วยค่ะ แล้วก็น้ำซีอิ๊วขาวอร่อยมากค่ะอืมอืม
อืมอืม
อืมอืม
ฉันน้ำลายแตกด้วยเลยอะ
อืมอร่อยจริง
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยว่ะ
<laughs> เจเธอปอบลงเหรออะไรยังไง
อุ้ยหิวมากคือหน้าตาน่ากินมากดูนี่สิเหมือน
อันนี้คืออะไรคะ
ข้าวราดแกงค่ะ
อ่า
อากางปินังตังางซางตะนม
อ่า
ชิคเก้นคือปลาอันนี้ทูน่าเป็นปลาสองอย่างอันนี้คือไม่รู้อะไรก็เป็นคือแล้วก็ไก่แบบว่าไก่รวนอันนี้คือไก่ทอดแล้วก็มีซอสแล้วก็มีอาจาดด้วยนะตอนนี้จากสามแสนนะคะก็เหลือ
<laughs> อ่า อืม
สองหมื่นสองพันรูเปีย
อืมอืมอืม
อลอนโซ
ได้เติมไปไหมเมื่อกี้ได้เติมไปปะ
ไม่เติมเลยค่ะตังมาคืนเห็นไหม
ไม่เติมนะโอเคโอเค
เรากินไปทั้งหมดสามแสนวันนี้สะพรึงมากค่ะ
ได้เวลาชิมนะครับ
ชิมมาอร่อยมากจะเป็นแบบว่าซอสพริกเบาๆอื
อืม
มยำดูเนื้อปลา
เดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิมให้เจเปิดก่อน
อืมอร่อยมาก คือแกงอะไม่น่าเชื่อเนาะบางทีก็มีแกงเขียวหวานแกงแดงแต่อันเนี้ย เครื่องเทศก็ละมุนแล้วก็ไม่ได้เผ็ดมาก ที่สุด
A few moments later.
ไปไหนต่อเจ๊
ไปกินเอาไปสตาร์บัคก่อน แต่บอกตรงนี้มันคือไม่ไหวคืออิ่มมากพุงกางเลย กินอะไรเบอร์นั้นคะกินทิ้งแบบว่าสี่ห้าจานอ่ะ
มันเกินจิ้มอ่ะกินแบบเกินจิ้มเกินจริงเออ
มันเกิน เกินกินไหม เกินกินมากอร่อย
เราไปสตาร์บัคล้างปากกันเนาะแล้วก็ไปนั่งไลฟ์
ล้างปากก็คือเราได้ที่กินแล้ว ถ้าเกิดว่าหิวเราก็ออกมาเดินห้างกัน เพราะว่าเราพักโรงแรมแถวใกล้ๆตรงนี้นี่เองครับผม
ได้เลย ครับเรียบร้อยได้สตาร์บัคเรียบร้อยแล้วเจ๊
โอเค เดี๋ยวเราก็จะทานกาแฟแพงไหมสตาร์บัคแพงไหม
เธอต่อเน็ตได้หรือยัง อ่าประมาณแสนกว่ารูเปีย
โอ้โหรวยมากกินกาแฟกินกาแฟทีเดียวเป็นแสนเลยค่ะรวยมาก
สองแก้ว สองแก้วแสนกว่ารูเปีย
ถูกต้องอ่ะเดี๋ยวก็จะไลน์แป๊บนึงนะครับผมมอมอย
โอเค เดี๋ยวไปดูไลฟ์ในเพจนะครับ
น่าที่
ทุกคนครับตอนนี้พี่อาร์ตี้กำลังไลฟ์อยู่ที่ Starbucks นะครับผมดิวก็จะพามาสำรวจเดินเล่นในห้าง AEON Mall นะครับผมอันนี้เป็นชั้นหนึ่งนะครับผมชั้นหนึ่งนะจะพามาดูโซนอาหารโซน food court ตรงนี้จะเป็นโซนที่เหมือนคล้ายๆเป็นแบบเขาเรียกอะไรอะฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่มี chain นะคล้ายๆบ้านเรานะเดี๋ยวดิวพาดูนะครับร้านนี้คือ Boost Juice นะครับผมร้านเนี้ยดิวกับพี่อาร์ตี้คุ้นเคยมากเพราะว่าเป็นร้านที่มีที่ออสเตรเลียเนาะดิวกับพี่อาร์ตี้เคยอยู่เมลเบิร์นกันมาก่อนนะครับผมก็จะคุ้นเคยกับ Boost Juice มากๆเลยเมนูโปรดของ Boost Juice ที่ดิวชอบกินคือ Banana Bus นะครับผมมันจะเป็นกล้วยปั่นใส่ไอศครีมเข้าไปด้วยนะนัวมากมันจะเป็นสมูทตี้ที่แบบมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับผม Auntie Anne's ที่ทุกคนคุ้นเคยนะก็บ้านเราก็มีนะครับผมอันนี้ก็ไม่แปลกอะไรอันนี้ก็จะเป็นร้านโคเพรสนะครับผมน้ำผลไม้นะสกัดเย็นปะส่วนข้างหลังก็จะเป็นพิซซ่าฮัทก็เหมือนบ้านเราเลยไอศครีมบาสกินโรบินนะครับก็บ้านเราก็มีเนาะข้างหลังดิวชื่อร้าน Happy Lemon นะครับผมไม่รู้ว่าขายอะไรแต่น่าจะเกี่ยวกับมะนาวเกี่ยวกับเลมอนอะไรอย่างเงี้ยเนาะนี่นะครับมาดูโซนเสื้อผ้าบ้างนะ Levi's นะครับผมบ้านเราก็มี Charles and Keith นะครับผมก็บ้านเราก็มีนะใครชอบกระเป๋ารองเท้าอะไรก็ร้านนี้ก็ได้ไม่แพงช็อป Vans นะครับผมใครชอบ Vans อันนี้ก็เป็นช็อป Vans อันนี้เป็นร้านรองเท้าผู้หญิงนะครับผมเซ็กซี่บ้านเราไม่มีเนาะอันนี้เนาะเดี๋ยวดิวแพดพาให้ดู Hush Puppies นะครับผมบ้านเราก็มีอันเนี้ย
ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสามครึ่งแล้วนะครับ วันนี้เราก็ได้แบบว่าเดินห้างเป็นห้างแรกที่เราไปเดินที่อินโดนีเซียเป๊ะปังใช่เป๊ะปังอลังการมาก
อีออนเนาะ
ของกินก็เหมือนที่บ้านเราเลยอ่ะตอนนี้ก็พักดื่มกาแฟนะฮะราคาแก้วละแสนเหมือนเดิมนะฮะอ่ะวันนี้ก็คืออิดโรยแล้วนะครับ ขอปิด vlog นี้ไปก่อนนะครับ ผมแล้วเจอกันใหม่นะฮะอย่าลืม subscribe ช่อง DewChatchai Channel
อาร์ตี้ khetwit
arty florida arty florida arty khetwit
arty florida อาร์ตี้เขตวิท
แล้วก็เพจไซเดอร์ด้วยนะครับ ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ